สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาอ่อมปูนาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่คือปูนาที่ยายนางไปขุดมาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า การอ่อมเฮาก็ต้องตำปูให้ละเอียด ตำเทิงกระดอง เทิงขา เทิงอิหยังเพิ่นนี่เนาะพี่น้องจ๋า ตำให้มันละเอียดเนาะจ้ะ พอตำละเอียดแล้วเฮาก็สิมากรองเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กรองโดยการสิเอาน้ำใส่ก่อนเนาะจ้ะ เฮาต้องเอาน้ำใส่ก่อนมันจั่งสิกรองได้เนาะจ้ะ กรองใส่ตะแกรงหรือว่าสิใส่ผ้าขาวบางก็แล้วแต่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ยายนางกรองใส่ตะแกรงเนาะจ้ะพี่น้อง กรองแล้วล่ะก็สิได้น้ำ อัวตัวเหลืองอ่อยหอยจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นน้ำมันปู เฮาก็ต้องตำอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันปูเพิ่นยังหลายอยู่ ตำแล้วเฮาก็ใส่น้ำลงไป ผสมลงไป แล้วก็คนๆ โคเล่โคเล่ แล้วก็เอามากรองอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า บางคนเพิ่นก็กรองสองสามรอบพู้นเด้พี่น้อง จนกว่ามันสิซีด มันสิเบิดไขมันเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายนางกรองแค่สองรอบก็พอแล้วเนาะพี่น้องจ๋า นี่ก็เป็นรอบที่สองเนาะค่ะ กรอง กรองแล้วเฮาก็บีบออกเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เอาแต่น้ำไขมันปูเพิ่น เอาแต่น้ำมันปูนะจ้ะพี่น้อง นี่ก็บีบก็คั้นไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะพี่น้อง กว่าสิได้กินเนาะ นี่คือน้ำมันปู น้ำที่หนึ่งที่สอง อันนี้เป็นกบที่ยายนางขุดมาได้กับปูเนาะจ้ะ ผักก็ใส่ผักอีตู่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็มีดอกหอมจ้ะพี่น้อง ดอกหอมเนาะ ผักชีลาวบ้านเฮานะจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ดอกแคอยู่บ้านมีเนาะ ก็เลยเอาใส่จ้ะ ต้นหอมจ้ะพี่น้องจ๋า ต้นหอมแดงเฮาน่ะ แล้วก็ขาดบ่ได้บักพริกดอหรือว่าบักพริกสดเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ตำพริกหอมกระเทียมใส่เนาะจ้ะ ใส่อ่อมเฮานี่แหละพี่น้องจ๋า พอตำแล้วเฮาก็เอาน้ำมันปูนั่นตั้งไฟเนาะจ้ะ ตั้งไฟอ่อนๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ตั้งไฟอ่อนๆ อย่าเฮ็ดไฟแฮงเนาะจ้ะ พอน้ำมันปูเดือดแล้วมันก็สิผุดเป็นไขขึ้นมา ไขมันน่ะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ดอกขาวๆ น่ะจ้ะพี่น้อง เฮาก็คนๆ โคเล่โคเล่หน่อยหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มาถึงตอนเฮาปรุงเนาะจ้ะ กะใส่พวกพริกที่เฮาตำน่ะใส่ลงไปเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่พริกที่เฮาตำลงไป แล้วก็ใส่กบน้อย แล้วก็มีโตปูนำเนาะจ้ะ ใส่เป็นสัญลักษณ์มันเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ปรุงด้วยชูรสจ้ะ น้ำปลาร้าจัก 2 ทัพพีจ้ะ ใส่ลงไปเนาะจ้ะ กะคนๆ โคเล่อีกหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ บาดนี้ก็ใส่ผักต้นหอมแดงแล้วก็พริกดอเนาะจ้ะ หรือว่าพริกสดเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ดอกแคลงไป ดอกหอมจ้ะ ต้นหอม ผักชีลาว สุดท้ายก็คือผักอีตู่เนาะจ้ะ ก็เอาทัพพีกดกดกดให้มันสลดให้มันสุกนั่นนะจ้ะพี่น้อง แล้วก็คนคนโคเล่โคเล่เนาะจ้ะ กลิ่นหอมฟุ้ง กลิ่นสมุนไพร ใส่กับน้ำปลาร้า โอ้ย แซ่บหลายพี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บเนาะผม โอ้ย คนคนโคเล่ โอ้โห มาเบิ่งพี่น้องจ๋า มาลองซิมเบิ่งว่ารสชาติสิเป็นจั่งใด มันต้องเติมอีหยัง มันขาดอีหยังบ่ อ้าว ซิมเบิ่งยายนาง ขาดอีหยัง บ่ขาดหยัง สุดยอดภาพยนตร์ไทยว่าซ่านพี่น้องจ๋า พู้นหน้าตา มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มากินอ่อมอีปูนากับยายนางแซ่บๆ เด้อจ้ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋า มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ อ่อมปูนา ว่าซ่านพี่น้องจ๋า อ่อมปูนาแซ่บๆ เนาะจ้ะ ไอ้ป่นก็ยังเป็นป่นปูนาคือกันเด้พี่น้องจ๋า ยายนางตอนแรกว่าสิใส่น้ำพอเอาเจาะแล้วมันก็ใส่หลายเกินไป มันก็เหลวนิดนึงเนาะจ้ะพี่น้อง ผักก็มีแตงกวาเนาะจ้ะ แล้วก็ดอกแคลวก มีก็ถั่วฝักยาวนำ แต่ก่อนสิกินยายนางก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อจ้ะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ มา มาจ้ะพี่น้องจ๋า มากินนำกัน โอ้ย แซ่บหลาย อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ เทิงป่นกับปู เทิงอ่อมกับปู โอ้ย ไปขุดหลอลองเนาะ กันย้อนอยากกินน่ะ อยากเอามาเฮ็ดให้เอฟซีเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว อยู่ในประเทศ อยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะ มากินอ่อมปูแล้วก็ป่นปูนากับยายนางเด้อจ้า พู้นพี่น้อง ผักก็ใส่เต็มหม้อพี่น้อง ตามสไตล์ยายนาง แซ่บสุดยอด วิธีการเฮ็ดยายนางก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ไปขุดก็ได้กบน้อยมาตัวหนึ่งก็ได้อ่อมใส่กันเนาะจ้ะ แซ่บสมคำที่ไปขุดด้วยความยากลำบากอยู่พี่น้องจ๋า ปูที่อ่อมอะยายนางตำมาเด้อพี่น้องจ๋า แต่ว่าอันนี้ใส่ให้มันเป็นสีสันซื่อๆ จ้ะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้ยายนางพาพี่พาน้องกินอ่อมปูก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ